ครับ สวัสดีครับ ในส่วนของไฮไลท์ภาวะตลาดหลักทรัพย์ในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ไฮไลท์สำคัญก็คือเรื่องของตลาดเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ โดยมีปัจจัยจากนโยบายของไบเดนที่ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็เรื่องของวัคซีนที่ในหลายๆประเทศเนี่ยเริ่มมีการ ฉีด แล้วก็ มีการคาดหวังว่าเศรษฐกิจเนี่ยของโลกเนี่ยจะเริ่มกลับมาสู่ภาวะที่เป็นปกติมากขึ้นครับ ในส่วนนี้ตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยได้ปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับในเดือนมกราคมในสกุลบาท แล้วก็คิดเป็น หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในสกุลดอลลาร์ สูงกว่า เอ็ม เอส ซี ไอ ของอาเซียนที่ติดลบนะครับที่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไฮไลท์นอกจากเรื่องของ performance แล้วเนี่ยก็ยังมีไฮไลท์ในเรื่องของมูลค่าการซื้อขายรายวันอีกด้วยนะครับ โดยในเดือนมกราคมเนี่ยเป็นเดือนที่สองที่มีมูลค่าการซื้อขายรายวันเนี่ยเกินกว่า หนึ่งแสน ล้านบาทต่อวันนะครับ แล้วก็เป็นสถิติสูงสุดนะครับในตั้งแต่ตั้งตลาดมา รวมถึงเรื่องของตลาด เอ็ม เอ ไอ นะครับที่ได้ทำดัชนีเนี่ยสูงสุดในรอบ สิบแปด เดือนด้วย เรื่องเหล่านี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ อยากจะให้พวกเราติดตามนะครับ เพราะว่าผมว่าพัฒนาการของตลาดทุนในตอนนี้น่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตลาดที่วอลลุ่มที่สูงขึ้นเนี่ยก็เป็นจุดขายของ ตัวตลาดไทยนะครับเมื่อเทียบกับภูมิภาคครับ ขอบคุณครับ